หรืออยู่
ครับอยู่บ้านนี่แหละ
เป็นอย่างไรพอมีประวัติปู่ขาวบ้างไหมครับที่อยู่บ้านนี้แต่ก่อนเป็นอย่างไรบ้างครับที่ไปที่มาพอ
คันว่า
สังเขปได้บ่
คันว่าเรื่องแต่ก่อนนะ
ครับผม
สมัย สี่สิบห้าสิบปีที่ผ่านมานี่
ครับ
สมัยนั้นเขาลักงัวลักควายกันเนาะ
ครับโอ้หลัก
แถวหุ่นแถวปากห้วยเขามานำมานี่
ครับ
เขารู้ว่า เป็นบ้านคนหลังบักไงได้อยู่นี่ เขาได้ขึ้นมาขอกินน้ำกินหยังเอิญกินเขาวกินหนัง
โอ้
บัดนี้
เฮ็ดนี่ได้เฮ็ดเบิ่งเฮ็ดใหญ่
เออได้ นี่
ผ่านวัดบาวัด
เฮ็ดนี่นะ
วัดวันพะเนาเนาะ
วัดพระนานะ
วัดพะเนาอู้เฮ็ด
ไปเบิ่งติ
ไปเบิ่งเพื่อเอาเลขนะครับนี่เด้อยาย
อโศกน้ำเพิ่นน่ะล่ะ
เอาโชคน้ำเพิ่นนะป่ะยาย นะครับมาจากห้าเฮ็ดแล้วก็แวะวัดบ้านพะเนาเด้อ เอฟ ซี วันนี้ได้พามาที่วัดบ้านพะเนาตำบล ตำบลอย่างครับบ้านพะเนานี่ ตำบลปราสาทอ๋อ
ปราสาท
ตำบลปราสาทอำเภอ
อำเภอ
อำเภอห้วยทับทัน
ห้วยทับทัน
อำเภอห้วยทับทันเนาะ
ทับทัด
ยายได้เลขไหมถูกเลขไหมงวดที่แล้วได้ถูกไหม ถูกกับเขาไหม
ถูกสิบบาท
ฮะ
ถูกสิบบาท
ก็เอาน้อยเถอะ
น้องโอ้ยมันบ่มีตังค์
เงินน้อยเงินน้อย อันนี้เอาเฮ็ดไปขายบ่ยายนี่
บ่เอาไปกิน
หมูไปเก็บแกงกินครับ
เอาไปกิน แกงกินเนาะ
เอาไป
ยายอยู่บ้านนี่บ่
พอได้ พอได้แกงพอได้
บ่อยู่บ้านโน่นนาโนน
นาโนนบ้านพะเนาติดกันจะไหมไม่ไกลเท่าไหร่
ไกลเติบประมาณยี่สิบ
ครับ ป้ายายไปดู
เคยมาเฮ็ดอยู่นี่เด้มาประจำ
ไปเบิ่งเบิ่งยังไรเพื่อมัน
ถือแต่น้องสาวที่เพิ่นถือเพิ่นเอาเงินมาถวายอยู่มื้อนั้น
อ๋อถูกหลาย
สองสามมื้อ
ถูกหมดบ้านเนาะยาย
ถ้าทุก ผู้ละยี่ผู้ละห้าสิบผู้ละร้อยเพิ่นก็เลยเอามาถวายทำบุญนำเพิ่น
คันนี้ยายอยากได้อะไรก็ไปขอปู่ขาวเอาเนาะ
นั่นแหละพอบางทีก็ขอถ้าถ้าเบิ่งแต่น้ำเหล้านั่นล่ะ
อ่ะไปขอโชคลาภงวดนี้ จ้ะ เผื่อ
ถ้าเบิ่งแต่หมู่เพิ่นมาเอามาเอาสำหรับมื้อนั้นมื้อก็ที่บวงสรวงเพิ่นว่าสิมา
จ้ะบวงสรวงแจ้งข่าววันที่
เออสิบเอ็ด
สิบเอ็ดนะยายเนาะ
เอ็ดจังหน่อย
สิบเอ็ดก็จะมีนางรำมา เอฟ ซี นะครับแจ้งข่าว
หลังรับ
นางรำยายจะมาไหมวันที่สิบเอ็ดเนี่ย
คันมีรถมากอะสิได้มา
โอ้ใกล้นะนะต้องใช้รถมาบ่
มารถ รถยังนี่ละรถมอเตอร์ไซค์เนาะ
นี่ครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ
อู้
ก็มีรถโอ้ทะเบียนรถคืองามเลยหนึ่งหกศูนย์หนึ่ง
ว่าบ่มาก็ ปากกาเนาะ
ครับ
จะเอาหันน้อยบ่รัก
เฮเดอร์ เอฟ ซี นะครับอยู่ที่
ยายมาดูดู
ปู่ขาวกำลังทำนะครับมาดูบรรยากาศ ครับ สาธุปู่ขาวนะครับวันที่สิบเอ็ด นี่ครับ ตอนนี้กำลังทำ กำลังทำโครงอยู่ใน เอฟ ซี นี่ครับ สาธุสาธุกำลังทำ หลังคาโครงหลังคา เอฟ ซี นะครับปู่ขาว อ่ะ เดี๋ยวเราคนยัด ขึ้นไปไหว้ได้นะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวให้ดู เอฟ ซี มา ใครเห็นคลิปนี้คอยกดสาธุเอานะครับเพื่อปู่ขาวท่าน แบ่งปันบารมีให้นะครับเนาะ ปู่ขาว เพิ่นจะให้สิบเก้างวดปู่ขาวสิบเก้างวดนะครับ อ่ะมาไหว้ปู่ขาวกัน อาช่างสวัสดีครับ ใกล้จะแล้วแล้วเนาะ สิบเอ็ดท่านบ่ช่าง ท่านเนาะ เออสิบเอ็ดนะครับเพิ่นจะบวงสรวงใหญ่ก็มีนางรำ นะครับ
ขอโชคห้าน้อยบ่มื้อนี้
นะครับปู่ขาวนะครับ ช่างบอสิบเอ็ดท่านนะ ใครเห็นคลิปนี้ให้กดสาธุนะครับขอบารมีปู่ขาว ปู่ขาวนะครับที่อาจารย์แมวท่านบอกว่าแปดศอกนะครับแต่ท่านเป็นคนสมัยโบราณนะครับ แปดศอกนะครับ ตอนนี้ทำศาลา สวัสดีครับผม ได้เลขยังครับได้เลขอะไรครับ ฟันดีไหมครับพี่วันนี้ บอกฝันเอารอเลขอาจารย์แมวอย่างเดียว อาจารย์อย่างเดียวเนาะ นี่ครับ ครับ เอฟ ซี เลขอาจารย์วันนั้นที่ปู่ขาวให้กระดาษสีขาวคือสองสี่นะครับ สองสี่กับหนึ่งเก้านะครับสองสี่กับหนึ่งเก้า เอฟ ซี นะครับ สองสี่กับหนึ่งเก้าวันนั้นที่เอ็ดมาถ่ายทำวันแรกๆเนาะสองสี่กับหนึ่งเก้านะครับเอาเลขนี้ไปก่อนว่าเลขจะตรงกันหรือเปล่านะครับ สองสี่กับหนึ่งเก้านะครับ สี่ก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมาไหว้เรื่อยๆเนาะ ครับ
มาหอดมาถึง มึงเป็นในเฟซในไลน์
อยู่ไสครับยายอยู่ไสครับ
อยู่สีขอค่ะ
นี่ขอสุรินทร์
สีขอระพุ่ม โอ้สีขอ สีขอเขมรนะมั้งนี่ เขมรลาวอ๋อ อยู่ฝั่งไหนวะ
บารมี
อ๋อ กุดหวาย
บุญบารมี
อ๋อ ครับ
เออมาขอบุญบารมีขอเบิ่งบุญบารมีขอโศกขอลาภ
เขต
เห็นแต่ในเฟซในไลน์ลูกหลานก็มามาหอดมาถึงอะไร
ภูเขาเป็ดโศกนะครับ ก็เป็นร่มรื่นดีนะตรงนี้เนาะ เป็นเป็นสถานที่ร่มรื่นดีนะ นะครับปูขาวเป็ดโศก เอฟ ซี นะครับปูขาวเป็ดโศก นี่คือ สิบเก้างวดนะครับที่จะให้ อาจารย์แมวสื่อได้ว่าปูจะให้สิบเก้างวดนะครับ สิบเก้างวด เอฟ ซี ในงวดที่ เจ็ดแล้วนะงวดที่เจ็ดแล้วถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่ปูขาวไปให้กระดาษสีขาวอาจารย์แมวตอนนั้นนะครับที่ว่าฝันแล้วไปให้อาจารย์แมวเปิด ให้กระดาษสีขาวไว้คือสองสี่เลขสองสี่นะครับแล้วก็ ค่าครูหนึ่งเก้าหรือสิบเก้าบาทหนึ่งเก้ากับสองสี่นะครับ ที่แอดลงที่ไปรอบหนึ่งแล้วเผื่อ เอฟ ซี จำไม่ได้เนาะ คอยดูว่าวันนั้นจะมีสองสี่กับหนึ่งเก้าอีกหรือเปล่าเนาะ รอลุ้นกันนะครับหนึ่งเก้ากับสองสี่ รอเลขอาจารย์แมวที่จะมาบวงสรวงวันที่ สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดนะครับวันที่สิบเอ็ดหรือว่าวันที่สิบเอ็ดจะมาบนหนึ่งหนึ่งจะมาหรือเปล่าวันที่สิบเอ็ดที่จะถึงนี้นะครับ ครับ เอฟ ซี ก็มา เรื่อยๆรอติดตามมันที่สิบเอ็ด เอฟ ซี นะครับ สิบเอ็ดนี้จะ สิบเอ็ดนี่ให้ เอฟ ซี รอชมติดตามทางช่อง YouTube แล้วก็เพจขุมทรัพย์พญานาคและก็ทางแฟนเพจอีสานนิวนะครับติดตามได้ทั้งสองช่องทางเลยครับไลฟ์สด สดเลยนะวันที่สิบเอ็ดนี้จะไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ได้ชมกันเลยนะครับ รอติดตามการสลับเลขปูขาว วันที่สิบเอ็ดอาจารย์แมวจะลงเอานะครับขอปูขาววันที่สิบเอ็ดที่จะถึงนี้นะครับ รอลุ้นกันนะครับพิมพ์คำว่ารอ เอฟ ซี พิมพ์คำว่ารอทุกคนทุกท่านนะครับตามให้ถึงที่เลยครับ ครับเออศาลาเพิ่นก็ทำได้สวยเนาะ กระทัดรัดดีนะครับก็ ก็ได้จากโชคลาภนะครับที่สร้างศาลานี่ครับได้จาก โชคลาภ ให้ชมบรรยากาศสถานที่เตรียมงานด้วยนะครับเต็นท์ก็กางเต็นท์ไว้แล้วนะครับ
แม่น
สวัสดีครับผม
ครับ
วันนี้ก็มา อยู่บ้านนี้บ่ครับ
พ่อตกมา ปีใหม่มาเขาถามผมเลยเขาเห็นผมเขาว่าเฮือนคนมีบ่อยู่หันเขาว่าแต่ก่อนบ่มีวัดเด้เป็นป่าช้าอยู่นี่
บ่มีวัด ปราสาทอย่างเดียว
ฮะ
ครับ
แต่ว่าบ่มีแล้วมีแต่ต้นพอกใหญ่ที่อยู่หันว่า
มีแต่ต้นพองใหญ่
แม่น
โอ้
อ่า สมัยตะกี้ผมโอ้ย แล่นขึ้นต้นนั้นผมขึ้น
วันที่สิบเอ็ดวันอาทิตย์เวลาจะคอยมาเมืองด้วยกัน
ลง ขึ้นลง แล่นมานี่แล่นเอาขึ้นอีก
คอยมาเอาโชคมาเฮ็ดบุญด้วยกัน
โอ้ยแต่ก่อน เหี้ยมแถวนี้
ทำบุญด้วยกันเอาโชคด้วยกันเด้อ
มันเป็นเป็นเป็นผีหรือเป็นอะไรคุณลุงแต่ก่อน
ทั้งพี่น้องสีขอเด้อ
แม่นป่าช้า
สีขอไปยังเขาจะเอิ้นสีขอ
มันเป็น
ปราสาท
ละแง่งละแง่งละหยังนำ
ป่าช้าเก่า
แต่ว่าภูเขาที่ว่าเป็นโศกก็คือเคยเห็นลุงเคยเห็นไหมแต่ก่อน
สีขอละพุ่ม มาจะได้จังหลายสี
ไม่เคยไม่เคยออก
อืม
ไหว
<laughs> สมัยนั้นมันก็มี นั่นละ ตั้งแต่เพิ่นมาเฮ็ดไอ้ ธาตุนี่แหละธาตุมณฑานี่
โอ้ ครับ
รุ่นนั่นแหละ ผมเกิดบ่ทันดอก
คุณลุงอายุเท่าไหร่ตอนนี้
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดเจ็ดสิบสามยังไม่ทันเนาะ
ไม่ทัน
แสดงว่าก่อนนั้นอีกเยอะ
อ่าแต่ต้นพอกเนี่ยก็ยัง ไม่ร้อยกว่าปีแล้วบ่นี่
ร้อยกว่าปีเลยเนาะ
อ่า นี่มัน มีครั้งแรกเริ่มต้น
แต่
มีคนในบ้านแหละเด็กน้อยไปอยู่แถวแปดเหลียวมันได้เมียแล้ว เขาความผันมันก็เลยพาอาจารย์มาเฮ็ดเขางวดแรกหกศูนย์น่ะ
โอ้งวดแรกหกศูนย์เลย
แมน
อืม
วันนี้ ว่าให้ บวงสรวงพร้อมกัน หมอหมออยู่กรุงเทพฯ อยากมาเฮ็ดก่อนมันก็เลยบ่ใครอยากเว้ากัน
โอ
<laughs> ซุมื้อนี้
้ ครับ
มันก็บ่มาเลยบางนั้น
อืมแต่เพิ่นได้ตอนนั้นได้
ได้
แต่ปู่ขาวนี่ใครขออะไรก็ได้ใช่ไหมลุง
ฮะ
ใครอยากได้อะไรขอได้อยาก
ใช่ใช่
เห็นว่าผู้ใหญ่บ้านนี่เพิ่นขอลูกได้ลูกใช่ไหม
ใช่
เพิ่นก็เล่าเล่าให้ฟังมาวันนั้นอยู่ เขาบอกผู้ใหญ่ไม่มีไม่มีลูกเรามาขอ
ก็ ผมเองก็ ยังไม่รู้จักเหมือนกันนะไอ้ว่าแกมาขอเอาในนี้
ครับ
ก็เพิ่งจะรู้นี่เองว่าแกมาขอลูกคนแรกเลย ได้ลูกในเนี่ย
ครับคนเพิ่นอายุสิบหกปีมั้งลูกสาวแกเพิ่นบอกว่าได้จากปู่ขาวนี่แหละ
อ่าก็ ใช่เหรอวะ
ครับ
อ่า
แล้วเชิญชวนให้ ใครอยากจะมาร่วมมาขอโชควันที่อะไรลุงวันที่สิบเอ็ดเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ฮะ
วันที่สิบเอ็ดเนาะ
อ่าวันที่สิบเอ็ด
ครับ
อ่า
มีอะไรบ้างวันที่สิบเอ็ดครับมีบวงสรวง
ก็ ไม่มีอะไรมากมายหรอก ก็แกก็ไม่อยากจะทำคึกคืนเท่าไหร่นะ
อ๋อ
ที่แกทำแต่ก่อนนี่ก็เพราะว่าได้พูดไว้ก่อนแกเลยมาทำนะ
ครับ
อ่า ก็ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดมากหรอกแค่แค่นี้แหละ
ครับก็ใครอยากมาสัมผัสวันนั้นก็มาที่สิบเอ็ดได้เนาะขับมาได้นะครับ
<laughs> อ่า ฮะ ครับครับวันที่สิบเอ็ดมา
คุณ ครับคุณลุงชื่ออะไรนะลุงคุณลุง
ไอ้ผมเองเนี่ยเหรอ
ครับ
จิตชัยแก้ว
คุณลุงแก้วเนาะ
อ่าลุงจิตลุงจิต
ลุงจิต
นะ
อ่าลุงจิตก็ได้ครับลุงจิตเคย
อ่า
เล่าเรื่องประวัติตรงนี้คือป่าช้าทึบ
ใช่
ทึบมาก
อ่า
คือทึบเป็นน่ากลัวนะแต่ก่อน
ครับน่ากลัว
แต่ก่อนมันยังไม่มีวัดคุณลุงก็มา
ยัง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 ไม่มี
แต่
เผาเผาคนผังคนอยู่แถวนี้
เดิม เยอะ
เข้าไปนู่นเยอะแยะเลย
โอ้แล้วตรงนี้ก็เป็นจอมปลวกของอยู่แล้วเนาะ
ไม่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 ได้เป็นจอมปลวก
อ๋อ
ไม่ได้เป็นอะไรเลย
จ้ะ
ก็ต้นพอกก็เป็นดินราบ เท่าๆกันนี่แหละ
อ๋อนี่มาทำมาทีหลัง
อ่า นี่เอามาทำตอนยกศาลข้างเนี่ย
อ๋อ โอ้ก็
ข้างซ้ายอ่ะ
ข้างซ้ายก็เลยทำขึ้นให้สูงขึ้นเนาะ
อ่า
ครับ
แต่ก่อนว่าน้ำมันท่วมนี่น้ำท่วมถ้าถ้ามาข้างๆนี่ท่วมหมดนะเนี่ย
โอ้เวลาฝนตกน้ำท่วมอีก
อ่า
ครับ อ่าโอเคขอบคุณลุงจิตมากครับผม
น่า
มีเลขชอบบางอย่างตอนนี้ยังชอบเลข
โอ้ยผมยังไม่อะไรเลย
เห็นอาจารย์แมวฝันนะแกฝันว่ามีปู่ขาวไปหาที่บ้านแล้วก็ให้กระดาษใบหนึ่ง
<laughs> อ่า
ตอนตอนงวดเลย
อ่า
เขาว่ากระดาษนั้นจะมีสองสี่
อ่า
แล้วมาดูค่าครูค่าผลไม้มันจะมี เงินอยู่สิบเก้าบาทก็มีสองสี่กับหนึ่งเก้าอันนี้อันนี้คือเป็นแนวทางยังไม่เลขอาจารย์แมวยังไม่ไม่ให้นะแต่ว่า
ใช่
จะตรงกันหรือเปล่ารอรู้
แค่แค่เล่าไอ้
ความฝัน
ความฝันให้ฟัง
ครับแต่แต่เลขจะตรงกันกับตัวนี้หรือเปล่ารอรู้วันนั้นนะครับ
ใช่ใช่
อ่าขอบคุณคุณลุงด้วยครับผมขอบคุณครับผมครับผม
รอดูวันบวงสรวง อ่า